เอาล่ะ คุยไปก่อนแป๊บนึง นานๆเลยนานเลย มีเวลาเยอะนะครับใช่ไหม มีเวลาอยู่นะครับผมใช่ไหม เล่นได้ถึงพรุ่งนี้ ค่าตัวเพิ่มครับ โอ้ยสบายโหผมเตะบอล90 นาที ดีใจนะครับที่ทุกคนมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นนะครับ เอาละฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่ารู้สึก happy มากๆครับที่ทุกคนแบบว่า น่ารักกับผมมากๆวันนี้นะครับผมเพลงไหนก็ร้องได้ก็ช่วยร้องเต็มที่นะครับเพลงไหนที่มีส่วนร่วมก็เต็มที่มากๆเลยนะครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ นะก็ต้องขอบคุณนะครับผม Paradise Park นะครับที่ให้เกียรติผมมาวันนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่ เหมาะมากๆครับผมกับช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะครับผมกับ World of Gift นะครับผมเป็นงานที่ต้องบอกว่า ใครที่ยังไม่ได้ซื้อของขวัญปีใหม่ให้คนที่รักนะครับมาที่นี่ได้เลยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ให้คุณนั้นสามารถที่จะ เลือกซื้อของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่คุณรักได้นะครับผม เอาละฮะวันนี้ครับก็ มีอีกหนึ่งเพลงที่ผมก็ไม่ค่อยได้ร้องที่ไหนมา สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมแล้วก็รู้สึกคิดถึงเพลงนี้มากๆเลยนะครับผมเพลงนี้น่าจะเคยได้ฟังกันในเพลงของผมเองครับชื่อเพลงว่าพิมพ์ไว้ในใจครับผม เพลงนี้ผมแต่งเองนะครับผม
รู้ ฉันรู้ ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธออยู่สูงดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่ ว่าฉันนั้นรักเธอทำให้ฉันละเมอเพ้อถึงเธอทุกอาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ในใจ ฉัน การเดินทาง อาจทำให้เราต้องไกล ก็ไม่เสียใจ ที่ครั้งหนึ่งเราได้พบกัน แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอทำให้ฉันละเมอเพ้อถึงเธอทุกอาจเป็นเพียงแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไง จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ บนโลกนี้จะมีดวงดาวกี่ร้อยล้านดวงแต่ว่าฉันจะขอมา พิมพ์ไว้ในหัวใจ ก็นั่นคือเธอผู้เดียวคนนี้ตลอดไป ว่าฉันนั้นรักเธอทำให้ฉันละเมอเพ้อถึงเธอทุกอาจเป็นเพียงแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ว่าฉันนั้นรักเธอ ฉันรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใดก็สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ ในใจ ฉัน
ขอบคุณครับผม บอกว่าเป็นผู้ชายที่โรแมนติกมากๆนะครับ ก็ น้อยคนครับน้อยคนที่จะมีแบบนี้ครับผม ทั้งขี้เหร่ทั้งสกปรกในคนคนเดียวกัน ถูกเหรอ ก็ใช่ไง ก็ผมพูดอะไรผิดอ่ะ นะครับแต่ว่าน่ารักที่สุดนะครับผม ถ้าไม่น่ารักมายืนดูทำไม เขาบังคับมา ผมจ้างมานะครับผมจ้างมา